เก่งโจท TOEIC ประจำวันกันนะ ข้อนี้ไม่ได้ยากมากนะฮะ ใน choice มี despite where regarding แล้วก็ because แต่มีศัพท์น่าสนใจนะครับ เฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog นะฮะ มาดู choice ทีละตัวเลยนะ เริ่มจาก despite ก่อน despite จะแปลว่าแม้ว่าเหมือน although เนาะ แต่ถ้าเป็น although เนี่ย ลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครูเบิร์ตเคยมีสอนไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวพูดให้ฟังหยาบๆ although เนี่ยมันแปลว่าแม้ว่าเหมือนกัน แต่มันจะตามด้วยประโยค ประโยคคือต้องมี subject กับ verb แท้ ประโยคต้องมี subject กับ verb แท้ ขอไม่พูดละเอียดแล้วกันเนอะเอาเท่านี้ despite ก็แปลว่าแม้ว่า แต่จะแตกต่างจาก although ตรงที่มันจะตามด้วยคำนาม ตามด้วยคำนาม เช่นเราบอกว่า despite the traffic แม้ว่าการจราจรจะติดขัดอะไรแบบเนี้ย they managed to arrive on time แต่พวกเขาก็มาได้ตรงเวลานะ สังเกตหลัง despite เป็นคำนามไง นี่ไง traffic เอาไม่ใช่ประโยค นี่ไงประโยค they managed ไม่ใช่ ดูแค่ถึงคอมมาหลังคอมมาเป็นคนละโซนกันแล้วนะครับ despite ตามด้วยคำนาม despite ตามด้วยคำนาม ถัดไปครับคือคำว่า where where แน่นอนแหละมันเป็นประโยคคำถามได้ where are you อะไรเงี้ย แต่ขอไม่พูดถึงอันนั้นมันง่ายเนาะ ถ้าเป็นประโยคคำถาม ขอพูด where ที่เป็นส่วนหัวของ adjective clause แล้วกันนะฮะ adjective clause ทวน adjective clause เนี่ยคือประโยคที่ทำหน้าที่ขยายคำนามฮะ adjective clause คือประโยคที่ทำหน้าที่ขยายคำนามข้างหน้ามัน อย่างอันเนี้ยคำที่ครูเบิร์ตขีดเส้นใต้เนี่ยเป็น adjective clause นะฮะ ใส่วงเล็บแล้วกัน มันขยายคำว่า places นะฮะ เขาบอกว่า I enjoy places ฉัน enjoy สถานที่ where I can relax and read a book ฉันเนี่ยมีความสุขกับสถานที่ที่ฉันสามารถ relax แล้วก็อ่านหนังสือได้นะครับ วงเล็บตรงเนี้ยขยายคำว่า places วงเล็บตรงเนี้ยเขาเรียกว่า adjective clause เรียกว่า adjective clause จ้า มันมีสิ่งที่ต้องจำนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดข้างหน้า adjective clause เป็นสถานที่นะฮะ เราสามารถใช้คำว่า where ได้ ถ้าข้างหน้าเป็นสถานที่อย่างนี้เป็น places เราใช้คำว่า where แทนได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเจอพวกถ้าเป็นคนก็ใช้ who ไม่ใช่คนก็ which ใช่ไหมนักเรียนไปทวนในคอร์ส TOEIC Go นะ ตรงนั้นออกสอบแน่นอนนะครับ แต่บังเอิญข้อนี้เขาไม่ได้พูดถึงก็ละไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็น where เนาะ where เนี่ยตามหลังสถานที่ใช้ where ถูกแล้ว where ตรงนี้เป็นส่วนหัว adjective clause ถัดไปครับคือ regarding อันนี้น่าสนใจมากดอกจันไว้เลยนะ regarding มันแปลว่า about ถือว่าเป็น preposition ตัวหนึ่งฮะ มีความหมายเหมือน about แปลว่าเกี่ยวกับเลย และถ้าเกิดเป็น prepo แบบนี้ มันจะตามด้วยคำนามฮะ prepo ตามด้วยคำนาม prepo ตามด้วยคำนาม เช่นบอกว่า she has some questions regarding the assignment หล่อนเนี่ยมีคำถามเกี่ยวกับงานที่ได้รับมอบหมาย assignment งานที่ได้รับมอบหมาย regarding แปลว่าเกี่ยวกับ regarding แปลว่าเกี่ยวกับ regarding แปลว่าเกี่ยวกับคำสุดท้ายฮะคือ because แปลว่าเพราะว่า because จะตามด้วยประโยคฮะคือต้องมี subject กับ verb แท้ตามมา เช่นเราบอกว่า he missed the bus because he woke up late เขาว่าขึ้นรถเมล์ไม่ทันน่ะรถทัวร์ไม่ทัน เพราะว่าเขาตื่นสาย สังเกตหลัง because เป็นประโยค คือมี subject เป็น he มี verb แท้คือ woke up ตัวนี้นะครับ อ่ะ ทวนเนาะ ทวนสั้นๆ because ตามด้วยประโยค regarding ตามด้วยคำนาม where ถ้าเกิดอยู่ใน adjective clause ก็ตามหลังคำนามเนาะ แล้วก็ despite ตามด้วยคำนาม มาดูโจทย์เรา โจทย์ของเราเนี่ยข้างหลัง ข้างหลังเราเจอคำว่า laptop he ordered arrived faulty หนูงงมากเลยข้อนี้ KruBird ทำไมมันถึงมี verb แท้ซ้อนกันแบบนี้ล่ะ KruBird หนูงงมาก ดูช้าๆนะฮะ โจทย์เนี่ยเขาต้องการบอกว่าคุณแดเนียลเนี่ยเขาร้องขอสินค้าใหม่ คือสินค้าที่ส่งมามันพัง เขาขอสินค้าเปลี่ยนใหม่ฮะ เพราะว่าแล็ปท็อปที่เขาสั่งไปเนี่ยเพราะว่าสินค้าที่เขาสั่งไป ที่เขาสั่งไปคือ that he ordered ตรงเนี้ยที่อุบัติใส่วงเล็บตรงนี้นะเห็นไหมเดี๋ยวไฮไลท์ด้วยเดี๋ยวไม่เห็นทำเป็นสีชมพูตรงเนี้ยนะครับ มันเป็น adjective clause ขยายคำว่า laptop จริงๆ หน้า he ตรงเนี้ยมันมี that แต่เขาละไป ที่ KruBird ทราบเพราะ KruBird แปล คือร้องขอสินค้าเปลี่ยนใหม่นะฮะ เพราะว่าแล็ปท็อปที่มันมีคำว่าที่ที่โทษทีครับแปลว่าที่ไม่ได้แปลว่าว่าในที่นี้แล็ปท็อปที่เขาสั่งไป มันมีคำว่า that แต่เขาละไปเนาะไอ้ตรง that he ordered เป็น adjective clause ถือว่าเป็นส่วนขยายแบบหนึ่ง ตัดทิ้งไปชั่วคราวก่อนได้พอตัดทิ้งไปชั่วคราวปั๊บจะเห็นชัดเลยว่า หลังช่องว่างเนี่ยเจอ subject กับ verb แท้ละ subject คือ laptop แล้วก็ arrived เป็น verb แท้ laptop มาถึง laptop เครื่องที่มาถึงอะนะ มันชำรุดฮะ faulty ชำรุด faulty ชำรุดนะครับ ดังนั้นมันมีประโยคตามมา จึงตอบเป็น because ได้ เหมาะสมทั้งความหมาย เหมาะสมทั้งโครงสร้างนะครับ despite ผิด เพราะ despite ต้องตามด้วยคำนาม แต่ในโจทย์เป็นประโยค where ผิดเนาะ จริงๆ where เนี่ยมันอยู่หลังคำนามได้ แต่ว่ามันต้องอยู่หลังคำนามที่เป็นสถานที่ replacement แปลว่า สินค้าที่เปลี่ยนใหม่นะฮะสินค้าชิ้นใหม่นะครับ ไม่ใช่ละ ผิด regarding ต้องตามด้วยคำนาม ผิด ตอบเป็นข้อ D dog เนาะ มาดูศัพท์ในโจทย์นิดนึง faulty จะแปลว่าชำรุด faulty ชำรุด replacement แปลว่าอะไหล่ก็ได้หรือสินค้าที่ถูกเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝากคำคมกันคำคมวันนี้นะฮะไม่มีคำว่า because ด้วย ตามด้วยประโยคเห็นไหม ตามด้วยประโยค เขาบอกว่า you can change the world คุณสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ not because you are flawless ไม่ใช่เพราะว่าคุณเนี่ยไม่มีข้อบกพร่องเลย flawless คือไร้ข้อบกพร่องฮะ flaw ข้อบกพร่อง less แปลว่าปราศจาก flawless รวมกันก็คือปราศจากข้อบกพร่องนะฮะ But because you have the courage to take action courage แปลว่าความกล้าหาญฮะ courage ความกล้าหาญ courage ความกล้าหาญ courage ความกล้าหาญนะครับ To take action despite your flaws flaws คือข้อบกพร่องถูกไหม เขาบอกคุณสามารถเปลี่ยนโลกใบนี้ได้ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่มีข้อเสียข้อบกพร่องเลย แต่เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยมีความกล้าหาญที่จะลงมือทำแม้ว่าจะมีข้อบกพร่องก็ตามนะฮะคุณว่าอยากจะบอกแบบนี้ครับว่า หลายคนเนี่ยเวลาทำโจทย์กลัวผิด กลัวผิด จริงๆแล้วต้องยอมรับนะว่าเป็นไปไม่ได้ที่เราจะปราศจากความกลัวเลย อย่าง KruBird เนี่ยตอนไปสอบ TOEIC ก็กลัวเหมือนกัน แต่ KruBird ลงมือทำไปทั้งที่กลัวนี่แหละ ดังนั้นการที่จะประสบความสำเร็จในการสอบ TOEIC ให้ได้ นักเรียนต้องลงมือเรียน ลงมือทำโจทย์ ถึงแม้จะกลัวผิดก็ตาม ต้องนึกไว้ในใจเสมอว่ายิ่งผิดบรรลัยเรายิ่งเก่ง แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าทำไมถึงผิดนะ ต้องเข้าใจด้วยว่าคำตอบที่ถูกมีที่มาที่ไปอย่างไรนะ แต่ผิดไปเลยฮะ กลัวไปด้วย ผิดไปด้วย และท้ายที่สุดนักเรียนจะได้คะแนนตามที่หวัง อย่าลืมนะ นักเรียนเรียน TOEIC Go ให้จบนะฮะ เพราะแค่ 30 กว่าชั่วโมง เป็นการปูพื้นสอนเทคนิคครบทั้ง 7 part ที่ออกสอบนะฮะสำคัญมากๆสำหรับคนพื้นฐานน้อย ถ้าเรียนจบ 30 กว่าชั่วโมง แล้วต้องสอบก็ไปสอบได้เลย แต่ใครไม่รีบมากเรียน The Update ไปให้เยอะที่สุด เพราะว่าตรงนี้จะเป็นการตี scope ว่าตอนนี้ข้อสอบออกอะไรอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังนะ